สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอันนี้น้องทีนะคะช่อง7นะคะค่ะ
ครับ
แล้วมันจะไหวแล้วมันจะเล็ยไหมหมา
ก วันนี้มาตัดผมเพราะว่าไปโรงงานมานะคะไปโรงงานเย็บกระเป๋ามาแล้วก็
ใช่ครับ ใช่ครับวันนี้เข้าโรงงานมาครับก็เดี๋ยว
รถติดใช่ไหมครับ
ใช่ครับรถติดด้วยแล้วก็นี่ต้องรีบมาตัดผมเพราะว่าเดี๋ยวจะเปิดกล้องละครครับ
เรื่องอะไรคะ
ลูกผู้ชายหัวใจเข้มครับ
ลูกผู้ชายหัวใจเข้ม
ใช่ครับแต่ว่าช่างที่กอง
พี่แจ็คเป็นนางเอก
ไม่กล้าตัดให้เพราะว่าเขาบอกว่าเดี๋ยวตัดไม่เหมือนช่างที่เคยตัดให้เขาก็เลยต้อง
ช่างที่กองเขาไม่สตรอเบอรี่ไง
ไม่ช่างที่กองบอกว่าเดี๋ยวตัดไม่เหมือนเดิมเดี๋ยวจะบ่นพี่
จะบ่นค่ะ
ใช่ก็เลยต้องมาให้พี่แจ็คตัดเหมือนเดิม
ก็คืออย่างนี้ค่ะ วันนี้ก็เลยมานะคะ
ใช่ครับ
ก็ลูกผู้ชายหัวใจเข้ม
ใช่
อย่าลืมไปซื้อกระเป๋าเขาด้วยนะ
ใช่ครับใช่
คนนี้ไม่ใช่แสดงละครอย่างเดียวนะขายกระเป๋าขายอะไรเยอะแยะไปหมดเลยค่ะเอาเงินไปทำอะไรคะ
เอาเงินมาโฆษณาให้พี่แจ็คนี่แหละครับ
เยอะแยะ <laughs> โทร
ครับ
ไปทำกระเป๋า กระเป๋าคนซื้อเยอะมากคนหิ้วก็เยอะนะ
ใช่ครับ โอ้ยสาธุครับ
เบเบ้
อืม
เบเบ้หิ้ววันนั้นอุ้ยดูสวยมากเข้ากับเบเบ้มากเลย
อืมเบเบ้ก็เป็นลูกค้าผมเหมือนกันยังไงก็ฝากด้วยครับทาราแบกแล้วก็ใครที่อยากจะตัดผมนะครับใช่ครับอยากจะตัดผมแล้วก็อาจจะถามว่าที่ตัดผมที่ไหนนะครับหรือว่าเพื่อนในวงการหลายๆคนตัดที่ไหนส่วนใหญ่ครับ 80% ก็ตัดที่นี่นะ
ค่ะ ค่ะ ทาราแบ็ค ค่ะมาที่นี่ ส่วนใหญ่มานี่นะคะค่ะ
Phoenix ครับก็เนี่ยครับตรงมาง่ายๆเลยหาตรงอยู่หลังเกตเวย์ครับดิจิตอลเกตเวย์ขึ้นมาข้างๆมิวพัทนะครับขึ้นมาเลยครับถามหาช่างคนไหนก็ได้จริงๆตัดเก่งทุกคนครับ
ก็ ค่ะ ใช่ตัดเก่งทุกคนค่ะที่นี่ค่ะช่างสวยๆเหวียงออกมอง
แต่ว่าถ้าเกิดอยากฟังที่ช่างที่ขี้โม้ขี้โม้หน่อยก็เรียกหาพี่แจ็คได้ครับ
เมาเมาขี้โมขี้โมแอบส่องตรงโน้นแอบยืนตรงนี้ไม่ต้องไปหาลูกค้านะไม่ต้องไปส่องหน้าเขานะลูก แอบไกลๆหาลูกค้าพนักงานทำงานกันหรือเปล่า แล้ว
อืม
โอ้ นี่เอาส่องแต่ช่างไม่ต้องเอาลูกค้าด้วย แล้วโทรศัพท์อันเก่าหนูอะอันนั้นไอ้ที่มันมา อันที่มีกล้องอยู่ด้านหน้าครับอยู่นะครับ
ที่ไหนอ่ะ
คนนี้เปลี่ยนโทรศัพท์เป็นเล่นเลยค่ะเขาพี่แจ็คกำลังจะไปซื้อโทรศัพท์รุ่นที่เขาโฆษณาวันนั้นนะคะยี่ห้ออะไรนะคะ
ผ่าฟัน
ซัมซุงปะ
คนที่นั่ง
ซัมซุงนะคะไม่ที่มันมีกล้องด้านหน้ากำลังจะไปซื้อโทรศัพท์น้องบอกหายไปแล้ว ชัดไหมคะ
ชัดดีครับก็เป็นโทรศัพท์ที่ดีครับสำหรับคนที่ชอบถ่ายรูป
ค่ะ ส่องหน้าพี่นี่ส่องหน้าน้องนู่นค่ะ
กลัวมากแต่เจ็บค่ะเจ็บ
ก็ดีครับใครที่ชอบถ่ายรูปก็
ว่าไอ้ฟันคุดมันนอนเพราะมันนอน
ใครที่ชอบถ่ายรูปนะคะ
แต่ใครชอบตัดผมอย่าลืมมา Phoenix
รูใหญ่เลยแหละ
ถ้าศัลยกรรมเยอะชอบถ่ายรูปก็ไปซื้อกล้องดีๆศัลยกรรมมาทั้งทีก็ถ่ายเยอะๆก็ซื้อกล้องดีๆถ่ายนะคะ
เพราะตอนผ่าก็ เป็นรู อ้าปากไปเห็นรูเป็น ดำดำ
มาดูอ่ะวันนี้มาดูนี่ แอน
นี่ครับ
แป้งแดง ขาสั้นค่ะ
ตอนนี้ยังไม่เซ็ตนะครับเดี๋ยวเซ็ตแล้วค่อยมาดูกันอีกทีครับ
มานี่พามาแอบส่องจีจี้ค่ะ เขาตัดผมให้กับน้องนะคะชื่อน้องอะไรลูก น้องไทยน้องเซอร์ไพรส์ค่ะ จีจี้นะคะ อุ้มท้องกัน ค่ะดูผู้หญิงคนนี้นะคะ วิธีการตัดผมเขา เมาไม่ได้เลยนะคะ
อ๋อแล้วเนี่ยแหละ
เห็นไหม ปอยหวานด้วย อันนี้วิธีการดูแลลูกค้าขอโทษนะครับลูก ตายแล้วลูกชายฉัน ขอโทษนะคะเดี๋ยวจัดการกับช่างบูเดี๋ยวหยุดก่อนนะคะ
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไม่
ที่มีพลาสติกเอามาเลยค่ะ
เคยแบบไหน
ค่ะโอ้เต็มบ้านเลยขอโทษครับ
ตัวแรกที่ไหนอะ
ช้อนไปก่อนค่ะลูกค้าเห็น ค่ะ
แบบที่ต้อง เขาเรียกว่าอะไร ง่ายกว่าเผาง่ายแล้วก็แบบ
โอเค ไม่ได้นะลูกชายฉันเนี่ย ปิดไว้นะคะดูนะคะ ไม่ตกใส่หน้าน้องนะคะลูก วันหลังถ้ารู้สึกว่าผมเข้าตรงนี้ปุ๊บหยุดเลยบอกข้าบอกเฮ้ยหยุดก่อนเว้ย
เป็นทฤษฎีง่ายๆแกนใหญ่
ไม่หยุดควรจะ วันนี้เอาแผ่นอีกแผ่นหนึ่งอ่ะเดี๋ยวนะ มาให้พี่แผ่นหนึ่ง
ผมเดียว แต่ถ้าผมเดียวมากแกนแค่เนี้ย
เบาๆลูกมันจะแตกได้นะคะ นี่นะคะ เปิดหน้าผากลูกค้าเดี๋ยวพี่เอง อันนี้แปะให้เขาเป็นผีจีนเลยนะคะ
เราตั้งแต่ตัดผมเขามาไม่เคยเอาข้างหลังออก
คือ
เขาจะชอบ
ผู้ชายเนี่ยมันมีน้อยตอนนี้ค่ะส่วนมากจะเป็นตุ๊ดกันซะส่วนใหญ่
มีอะไรบนคอเขาจะบอกว่า
ถ้าผู้ชายมีน้อยปุ๊บเราต้องถนอมไว้นะคะกลัวผู้ชายไปก่อน
เขาไม่เคยบอกว่า นะคะแบบ
ตายก่อน
เอายาวๆ
ก็จะมีการป้องกันอย่างดีนะคะไม่ให้ผมเข้าไปจมูกนะคะตุ๊ดให้มันตายไปเลย ใช่ไหมคะ ตุ๊ดเยอะนะ กระเทยเยอะมาก ตายกันบ้างนะคะตุ๊ด